เทปูนแล้วนะฮะเบนี้ กว่าจะได้เทก็ลำบากลำบนเลยนะ เพิ่งจะมาเริ่มเท ปูนก็มาเรียบรอยต่อเลยก็สำคัญเลย เนี่ย ทีนี้ก็มาเทปูนที่ตม37เนาะ มาเท ใกล้จะตก นิดหน่อย สู้ๆครับทีมงานแดดจะร้อนนิดนึงก็ต้องเท ทำไงได้ เพื่อให้มันจบงานได้ดี ชิวๆครับสู้กันไปตามภาษา ยอดอยู่แล้วทีมงานผม สู้ๆนะครับ